สุดปัง APEC สองพันยี่สิบสอง จัดอาหารไทยเต็มคาราเบล ต้อนรับผู้นำระดับโลก เรียกได้ว่าตอนนี้ไทยกำลังเตรียมความพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมในช่วงสัปดาห์การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปค ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เพื่อต้อนรับผู้นำและรัฐมนตรีเอเปค ซึ่งจะประชุมแบบพบหน้ากันเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปี รวมทั้งคณะผู้แทนเขตเศรษฐกิจเอเปค และสื่อมวลชนต่างชาติที่จะเดินทางมากรุงเทพมหานคร เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ภายใต้หัวข้อหลัก เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุล ให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อคนไทย และภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ด้านนายอนุชาบูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับเมนูอาหารที่จะนำเสนอต่อผู้นำเขตเศรษฐกิจ ในงานเลี้ยงอาหารค่ำผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปค กาล่าดินเนอร์ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมกองทัพเรือโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า เมนูอาหารทุกจานเป็นไปตามแนวคิดหลักของการประชุม Open Connect Balance Open คือการเปิดประสบการณ์สู่อาหารไทย อาหารทุกจานเป็นอาหารเมนูฟิวชั่น ที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันผ่านความหลากหลายของสี กลิ่นและสัมผัส ซึ่งมั่นใจว่าอาหารที่นำเสนออย่างประณีตเหล่านี้ จะสร้างความพึงพอใจให้กับผู้นำเอเปคคู่สมรสและผู้เข้าร่วม ด้วยของว่าง กระทงทองไส้ครีมซอส และไข่ปลาสเตอร์เจียน โครงการหลวงดอยอินทนนท์ Appetizer อาหารเรียกน้ำย่อย Welcome to Thailand ซึ่งนำเสนอของดีสี่ภาค ได้แก่แอวเหนือ ข้าวซอยหมี่กรอบไทยล้านนา เที่ยวกลาง ต้มยำทอดมันกุ้งแม่น้ำกรุงศรีอยุธยา ยามอีสาน โคราชวากิว ย่างถ่านสมุนไพรจิ้มแจ่ว ล่องใต้ ไก่เบตงย่างกอและ สลัด ยำใหญ่ผักออร์แกนิก เก้า อย่างจากวิสาหกิจชุมชนทั่วทุกภาคของเมืองไทย กับไก่ออร์แกนิกและกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ต พร้อมไข่เป็ดไล่ทุ่งสุพรรณบุรี ดองดอกเกลือเพชรบุรี เมนคอร์ส อาหารจานหลัก สำรับอาหารไทยแห่งความยั่งยืน แกงมัสมั่นชาววังเนื้อน่องโคขุน จากสหกรณ์โพนยางคำสกลนคร และผักไทยรวมราตาตุยปลาเก๋ามุกออร์แกนิก จากทะเลภูเก็ต พร้อมซอสต้มข่าเห็ดรวมโฟมใบมะกรูด ข้าวหอมมะลิไทยจากทุ่งกุลาร้องไห้ และข้าวกล้องเก้าชนิด อบตะไคร้หอม ของหวาน ขนมหม้อแกงเผือกภูเขา และเม็ดบัวซอสผลไม้ไทย เสิร์ฟพร้อมกับซอเบตเสาวรสน้ำผึ้งดอกลำไย ขนม ห้า อย่างได้แก่ ดาราทอง ช็อกโกแลตไทย เชียงใหม่ ไส้บรั่นดีไทยกระชายดำ ขนมมะลิไส้มะพร้าว มาการองลิ้นจี่ ขนมเปียกปูนใบเตย ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ